สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราก็จะมาทำ room tour อย่างที่ทุกคนได้ขอไว้นะครับใน Instagram แม็กนะครับมี username ของแม็กอยู่ข้างล่างเลยนะครับฝากทุกคนไปกดติดตามด้วยนะครับวันนี้นะครับเราก็จะมาทำ room tour หรือ room makeover ของเรานะครับก็จะเป็นการตกแต่งห้องใหม่แล้วก็เปลี่ยนจากห้องเก่า renovate ทุกอย่างให้เหมือนห้องใหม่ของเรานะคะแล้วก็ห้องนี้ก็จะเป็นห้องในฝันของเราเลยเพราะว่าเราอยากแต่งห้องของเราเองแล้วทำให้มันเป็นสไตล์ของเรานะคะถ้าชอบของในคลิปนี้นะคะเดี๋ยวแม็กใส่ลิงก์ข้างล่างให้เลยนะคะว่าต้องซื้อที่ไหนอะไรยังไงบ้างนะคะแล้วก็ไปชมกันเลยครับ พอเดินเข้ามาในห้องนะครับเราก็จะเห็นเตียงอันนี้นะคะเป็นเตียงของ Concept Furniture นะคะเป็นเตียงไม้นะคะประมาณ เก้าพัน กว่าบาทนะคะผ้าปูที่นอนก็เป็นของ ikea แล้วก็ ผ้าห่มแล้วก็ผ้าห่มข้างในเป็นของ ikea นะคะหมอนนี้เป็นหมอนใบเล็กของ ikea นะคะแล้วก็ข้างหลังก็ ikea หมดเลย สำหรับโต๊ะข้างเตียงนะคะโต๊ะข้างเตียงนี้ก็มาจาก ikea นะคะจริงๆแล้วเป็นโต๊ะสำหรับวางกาแฟอะไรอย่างนี้นะคะแต่ว่าเราก็ดัดแปลงให้มาเป็นโต๊ะข้างเตียงแทน โคมไฟนี้นะคะมาจาก ikea นะคะแล้วก็ตรงโต๊ะนี้นะคะเราก็จะใส่พวกเทียนแล้วก็ต้นไม้แล้วก็ ที่ใส่น้ำหอมนะคะทำให้ทุกอย่างมันดูอบอุ่นขึ้นนะคะ มุมของห้องฝั่งนี้นะครับก็จะเป็นมีกระจกใบหนึ่งนะคะเป็นกระจกยาว antique ของบ้านนะคะก็ไม่มีใครใช้ก็เลยเอามาใช้ฝั่งนี้แล้วมันก็ดูโอเคนะคะอันนี้พรมของ ikea นะคะแล้วก็อันนั้นเป็นเครื่องกระจายแบบน้ำหอมที่ไว้หยดในน้ำนะคะ ฝั่งนี้ก็จะมี เป็นโปสเตอร์จาก Shopee นะคะเป็นโปสเตอร์ที่เป็นแบบแนว aesthetic minimal นะคะแล้วก็ได้ซื้อมาแล้วมันก็สวยมากๆแล้วก็ร้านเขาก็มีให้เลือกซื้อสติกเกอร์วงกลมอย่างนี้ด้วยเราก็ได้ซื้อมาเหมือนกันนะคะด้านนี้นะครับก็จะเป็นชั้นวางที่เป็นเหล็กสีขาวของ ikea นะครับแล้วก็ไว้วางพวกต้นไม้แล้วก็ของประดับอะไรอย่างนั้นให้มันดู minimal แล้วมีความรู้สึกดีเวลาอยู่ในห้องนะครับข้างบนก็ใส่เป็นรูปภาพที่แม็กวาดตอนเด็กๆนะครับแล้วก็มีต้นต้นไม้หรือกิ่งไม้ปลอมนะคะข้างล่างตรงนี้จะมีต้นไม้อันนี้ต้นไม้จริงนะคะเป็นต้นกวักมรกตอันเล็กนะคะอันนี้เป็นกล่องอะคริลิกใสนะคะจากร้าน I found something good นะครับ แล้วก็ข้างๆนี้นะครับก็จะเป็น จาก Shopee นะคะ เป็น Starry Sky Projector นะคะทำให้มีแบบดาวแล้วก็มีสีสันสวยงามตอนกลางคืนนะคะ แต่ตอนเช้ามันก็อาจจะเห็นยากนิดนึงนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับรีโมทนะคะ แล้วก็กดปิดได้เพราะว่ามันก็สะท้อนในกล้องเราอยู่ แล้วก็ข้างล่างนะคะ ก็แม็กก็ใส่พวกเทียนของตกแต่งนะครับที่แม็กชอบนะครับ ก็จะมีต้นไม้ปลอมที่มาในเซตของต้นไม้ปลอมสามอันจาก ikea นะครับ อันนี้เป็น Yankee Candle เป็นกลิ่นสับปะรดจากตอนที่แม็กไปซื้อที่อเมริกานะครับ ก็หอมมากๆเลยครับ แล้วก็ใช้มาพอสมควรแล้ว แล้วก็อันนี้เป็น จานแก้วของในห้องครัวของเรานะครับ แล้วก็มีเทียน อันนี้เป็นเทียนหอม เป็นเทียนหอมกลิ่นน้ำผึ้งนะครับ หอมมาก แล้วก็ ดูดิมันน่ารักมากเลยสไตล์มันอะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นที่ไว้ใส่น้ำมัน อะไรน้ำหอมน้ำมันข้างบนนะคะ เป็นอโรมานะคะ แล้วก็เราก็ใส่เทียนเข้าไปให้มันระเหยขึ้นมานะคะ ข้างล่างเราก็ยังไม่ได้ plan ว่าจะใส่ของอะไร แต่ว่าอยากจะไปซื้อกล่องให้มันดูไม่รกนะคะ ก็ตอนนี้ก็ใส่เป็นที่ไดร์เป่าผมของไดซันไปก่อน อันนี้คือทางเข้าของห้องนะคะ แล้วก็แขวนกระเป๋าของเราไว้ตรงกลอนประตู แล้วก็ตรงนี้ก็มีถังขยะนะคะ ฝั่งนี้ของห้องนะครับ ก็จะเป็นฝั่งทำงานแล้วก็ตู้เสื้อผ้านะครับ ก็จะมีโคมไฟอันนี้ที่เราใช้มานานแสนนานแต่ว่ายังก็ยังไม่ทิ้งนะครับ ฝั่งนี้นะครับก็จะเป็นโต๊ะนะคะ เป็นโต๊ะแล้วก็มีเก้าอี้ที่เลื่อนได้นะครับ แล้วก็จะใช้ทำงานแล้วก็บางครั้งก็เล่นเกมบนโต๊ะนี้นะครับ แล้วก็แต่ว่าไม่แน่ใจนะคะว่าตัวนี้ก็มาจากไหนเหมือนกัน แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นต้นไม้ปลอม ikea ที่มาในชุดสามอัน แล้วก็มีโคมไฟจาก Shopee นะคะประมาณสามร้อยกว่าบาทนะคะ ร้านชื่อว่า Calling Brown นะคะ เป็นร้านที่ดีมากนะคะ ฝั่งนี้นะครับก็จะมีตู้เสื้อผ้าเด็กของเรานะคะ อยู่กับเรามาตั้งแต่เด็กๆเลยแหละแต่ว่าเราก็ยังไม่ได้เปลี่ยนเพราะยังไม่มีความจำเป็นที่ต้องเปลี่ยนนะครับเราก็ใช้เก็บเสื้อผ้าข้างในครับ แล้วก็ข้างตู้เสื้อผ้าเราก็ซื้อที่ แขวนสีขาวๆข้างบนเอามาแขวน skadis นะครับ อยู่ที่ ikea มีนะครับ แล้วก็เอา skadis มาติด แล้วก็แล้วก็ใส่ของที่แบบจำเป็น แล้วก็ไม่ต้องลงไปข้างล่างไปหยิบที่โต๊ะทำงานจริงๆของเรามาวางไว้ข้างบนนะครับ ข้างๆเตียงของเรานะครับ ก็จะมี ชั้นวางของอีกอันนึง จาก ikea เหมือนกันนะครับ จะเป็นชั้นวางของที่เลื่อนได้ที่เขาฮิตๆกันนะครับ เป็นเหล็กนะครับ แล้วก็ข้างล่างสุดเราก็ใช้วางอุปกรณ์กล้องแล้วก็ขาตั้งนะครับ แล้วก็ ชั้นที่สองก็จะใช้วางพวกสายไฟแล้วก็ปลั๊กไฟอะไรประมาณนั้น แล้วข้างบนยังไม่ได้ plan ว่าจะวางอะไรแต่ตอนเช้านะครับ เราก็จะเอา น้องต้นไม้จริงนะครับ ต้นไม้จริงหนึ่ง สอง แล้วก็สามอันนี้นะครับ มาวางตรงนี้แล้วก็ฉีดสเปรย์แล้วก็รดน้ำน้อง แล้วก็เปิดผ้าม่านให้น้องได้รับแสงแดดตอนเช้านะครับ วันนี้แม็กก็ขอลาไปก่อนนะครับ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ให้แม็กด้วยนะครับ แล้วก็ไป follow ig แม็กด้านล่างได้เลยนะครับ เพราะว่าเราก็จะมี เอิ่มโพลมาให้ทุกคนได้เสนอความคิดเรื่องการทำวิดีโอใหม่ๆ อย่างเช่นวิดีโอนี้นะครับ ก็อย่าลืมไปติดตามแม็กด้วยนะครับ แล้วก็สวัสดีครับ